สวัสดีค่ะทุกคน อ่าวันนี้สีแดงแรงฤทธิ์หน้าสดนะคะ <laughs> วันนี้นะคะ คลิปนี้ห้ามคุณพ่อคุณแม่ดู <laughs> เพราะว่าวันนี้มินจะพาทุกคนไปสักค่ะ คือเป็นครั้งแรกของมินเลยนะคะ แล้วก็ คือกลัว กลัวเจ็บ ตื่นเต้น เป็นแบบนิดเดียวเองนะ ตรง ตรงนี้ แต่คือถ้าคุณพ่อคุณแม่ได้ดูคลิปนี้แล้ว <laughs> อย่าว่าหนูนะ โอเค เดี๋ยววันนี้มินต้องไปทำงานก่อนเนาะ ไปเปิดร้าน แล้วก็ช่วงบ่าย เดี๋ยวค่อยไปที่ร้านสัก งั้นไปดูกับมินเลยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็เลิกงานกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เลิกสิ ปิดร้านก่อนค่ะ
ปิดร้านปิดร้านหนีหนีหนีวันนี้
หนีเที่ยว ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหา เอ่อ เราเรียกพี่ชายเนาะ
อ่าพี่ชายไปหาพี่ชายค่ะ
พี่ชาย พี่ชายรอเรียกแท็กซี่ไว้ละ
ใช
วันนี้พี่ชายจะพาน้องสาวสองคนไปสักค่ะ
่ ครั้งแรกในชีวิตนะคะ
เดี๋ยวขอบอกก่อนนะคะ ว่าตอนแรกเนี่ย มีนจะเป็นคนไปสักก่อนคนเดียว แล้วให้คนเนี้ยอยู่ร้าน
ใช่คนเนี้ยใจแตกตลอดเห็นเพื่อนสักก็อยากสักด้วยเพราะว่าจะไปมาลดีฟ
น่าจะไปฮันนีมูน
อืมฮันนีมูนแบบว่าเลื่อนมาสองปีอะเพราะว่าโควิด
เนาะ ก็เลยแบบว่า เออ ปิดร้านไปเลย
เออยังก็ปิดแล้ววันนี้เงียบๆก็เลยอ่ะโอเคปะ
ใช่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราต้องรีบเดินแล้วค่ะ เพราะว่าสายแล้วนัดเขาไว้
โอเค
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปตามชมนะ
ค่ะ ช่วงนี้เนาะ เพราะว่าเราขึ้นรถอะ มันต้องจำกัดคนอะ เพราะว่าช่วงโควิดเนาะ
อืมใช่
เขาอยากให้ทุกคนนั่งกันแบบ
ข้างหลังแค่เบาะหลังอะไรเงี้ยไม่ต้องไปนั่งข้างเขาเขากลัว
ข้างหลังเขาบอก ใช่ อืม เขาเขากลัว
แต่โชคดีเนาะเป็นต่างชาติเลยคุยกันง่ายถ้าคนฟินมันคงไล่เราลง
ต่างชาติใช่ ไล่ลงแล้วแหละ
ชัวร์
ชัวร์ ก็ไม่ไกลเนาะ
ค่ะ
อีกเท่าไหร่ อีกสี่กิโลเองก็ถึงแล้ว
ใช่แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวค่ะจะถึงแล้วตื่นเต้นมากๆเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
คือแบบนะอยากสักมานานเห็นเพื่อนสักอิจฉาอิจฉา
เนาะ คนขี้อิจฉา
เมียน้อยเมียน้อย
เมียน้อย
เป็นสามีภรรยากันค่ะไม่ได้ไม่ได้
เจอกันทุกวัน
เพื่อนไปไปด้วย
โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะ
จ้าเดี๋ยวดูว่าลายอะไรเนาะ
เนาะต้องถอดรองเท้าด้วยนะคะ ของเบลได้ไหมคะวันนี้
เข็มใหญ่เกินเข็มหนา
วันนี้คนเดียวค่ะ
เข็มหนา
เอา
สงสัยพรุ่งนี้อาจจะรอกันรอกัน
นี้ถึงคิวมินแล้วนะคะ วันนี้ได้แค่มินเนาะ เพราะว่าของหนูเบลอะต้องการลายเล็กใช่ไหม
ใช่ มันต้องเป็นแบบมินิมอลมินิมอล
อืม ใช่ วันนี้ก็เดี๋ยวคอยแป๊บหนึ่งเนาะ
อืม
เดี๋ยว
เราต้องเอาไลน์เขาดูหน่อยนะ
เอาเหรอ
อืมบุตรนะต้องเอาไลน์เขาดูแบบ exactly อะไร
อ๋อมินต้องเอาให้ดูเหรอ เอาเอา exactly แล้วโอเค
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องสักกันเนาะว่าจะเป็นยังไงไป
อืม
ไปเราเข้าไปดูกัน วันนี้บุตรต้องขึ้นเขียงอ่ะ โหดูสิ ต้องขึ้นเขียงเขียงนี้เลย ว้า เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ เมื่อกี้ก็เลือกขนาดแล้วนะคะ
ในขนาดแล้ว
เหลือรอขึ้นเขียง
เราเราขึ้นเขียงแล้ว
รอขึ้นเขียง
<laughs> อ้าวไหนคนจะขึ้นเขียง
มันต้องอยู่จุดไหนอะคะ
จะเอาตรงไหนอยู่ที่ว่าเรา
ตรงตรงนี้ไหมอะ
ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
โอเค
ปกติเขาตรงไหนอะคะ
อืมมันก็บางคนเขาก็ตรงตรงตรงนี้ บางคนเขาก็ต่อใต้ราวตรงนี้
อ๋อ ค่ะ
อืม
หนูเอาตรงตรงนี้ดีกว่า
ตรงนี้นะ
ค่ะ
โอเคงั้นดึงเสื้อตรงนี้ขึ้นไปอีกแป๊บหนึ่งนะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอยู่ด้วยอยู่ด้วย
นะยังยัง
ปิดร้านมาเลยนะเนี่ยปิดร้านมาหาเพื่อนสาวกลัว
เอามือถ่ายเขาลงตรงไหนนะ
ว่าไปตรงนั้นโอ้เสร็จแล้วไปโอ้ยยังไม่เจ็บเลยอ่ะ
อ่ะไปส่องกระจกดู
โอ้ยแค่นี้ก็สวยแล้วล่ะเอาล้อเล่นแล้ว
สวยละ งั้นกลับแล้วนะคะ เออ สวยเนาะ
น่ารักอยู่
น่ารักอยู่ โอเคไหมหมอตุ๊บอกก่อนนะคะ
ได้นะ
เสียวเสียว
หนูห้ามขยับเลยใช่ไหมคะ
ขยับไม่ได้เลย
หนูต้อง
นิดนึงก็ไม่ได้เหรอพี่
หนู หนูจะหาที่ยังไงดีล่ะ
อืม หาที่เกาะเลย
เกาะอีกเกาะแล้ว
เอาหน้ากากออกไหมล่ะจะได้ไม่อึดอัดเออ
เดี๋ยวนะ กำลังคิดอยู่ว่าจะเริ่มทางไหนดี
เริ่มหัวใจหรือเริ่มอะไรดีไหวไหมดูหน้ายังไม่ลงเข็มเลย
เอานะ
เอาละ
โอเคค่ะ
หายใจลึกๆไงเบา คิวไหม ไม่มีอะไรหรอก พอแล้วบุญเจ็บแค่นี้แหละตัว H only H
เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆ จบ
เสร็จห้าทีเอง
โอ้ย โอ้ย
อึดมากนะเนี่ยตรงเนี้ยสุดยอดเลย
เจ็บใช่ไหมพี่
ใช่
เอ๊ะสวยเนาะสวยเนาะ ใช่สวย เออสวยนะสวยนะ
Welcome to the beach.
ไปทะเลกัน ตอนนี้นะคะสักเสร็จแล้วแล้วก็ วิธีการดูแลยังไงนะ
ที่การดูแลเขาบอกว่าเขาปิดเทปไว้ใช่ไหมคะก็สามวันเนี้ยก็คือเทปนั้นมันก็จะกันทุกอย่างอยู่แล้วก็ปกติ
เขา ติดเทป อาบน้ำปกติ
แต่เวลาอาบน้ำมันก็จะแบบหลบๆนิดนึงแล้วหลังจากสามวันเราก็แกะออกแกะออกเสร็จก็ไปซื้อเหมือนคล้ายๆวาสลีนนะคะ
อ่า
มาทาบำรุงเขาเหมือนบำรุงครีมอะเนาะไม่ให้น้องเขาแห้งบำรุงแผลด้วย เบบันเต็นอืม
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าห้ามโดนพอเปิดเทปอันนั้นแล้วอะห้ามโดนสบู่
ห้ามสบู่ยาสระผมอีกสี่วันเนาะ
ใช่ สี่วันแค่นั้น
ก็ไม่อาบน้ำนะคะ
อาบอาบข้างเดียวอะ
ครั้งเดียวอ่ะ อ่าโอ้เมื่อกี้พี่เขาชมด้วยเนาะไม่ร้องเลย โอเคยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูผลกันนะคะว่า อีกเจ็ดวันจะเป็นยังไง เนาะ เออ ก็ไม่เจ็บมากนะคะ สำหรับคนที่จะสักที่เดียวกับมินเนาะ ก็ถ้าสักก็ขอให้เลือกลายให้ดีเนาะ เพราะมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต โอเค สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย